จังหวะ2เข้ามาอีกครั้งสวนของทางด้านเจ้าบ้านคาสินแทงช่องนี้วิ่งขึ้นไปแล้วสำหรับทางด้านภัควัฒน์ดวลกับทางด้านปรัดแล้วก็ปาที่คาซิมเหลี่ยมขวาเปิดมาย้อนให้กับทางด้านนี่แหละครับหมายเลข11ภานุพงศ์กลับมาที่วรวุฒิใส่ซ้ายไม่ได้เท่าไหร่บอลยังเข้าทางกฤษฎาดัดเลี้ยวขวาได้ใส่ดอกนี้ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก กฤษฎาจารุจารีตเอาละครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับย้อนมาดูรีเพย์ลูกยิงของกฤษฎาอีกสักครั้งหนึ่งฮะ ดูรีเพย์ทางเลสสดครับนี่เกี่ยวกลับมาจังหวะของวรวุฒินี่ถือว่าไม่ดีแล้วครับติดบล็อกแต่บอลไปเข้าทางกฤษฎาจับด้วยขวาแล้วม้วนขวาโอ้ หักข้อจังหวะนี้ธีรพงษ์แบบโอ้สุดเสาจริงๆครับ 1-0 ครับเจ้าบ้าน PSU สุราษฎร์ธานีซิตี้ ขึ้นนำเมืองตรังยูไนเต็ดแล้วครับ